สวัสดีเช้าวันที่ 3 ของทริปเจแปนเรานะครับ เรายังอยู่ที่ อูเอโนะ
No เราอยู่ที่
อ้าว
<laughs> เราอยู่ที่ชินจูกุ
<laughs> ชินจูกุวันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก
แดดออกแต่เช้าเลย
ความหวังที่เราจะได้เห็นน้องฟูจิ เป้าหมายหลักของเรา น่าจะสดใสแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานี รถไฟ
ไฮอาชิชินจูกุ station
ฮิกาชิชินจูกุ station นะครับ เพื่อ
ฮิกาชิ
วันนี้เราจะไปพักย่านอูเอโนะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวตลาดปลา
เราจะไปหาของกิน
ทริปนี้เราจะกินกินกินแล้วก็กินอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนเนี้ย อากาศอยู่ประมาณ
2 องศา
2-3 องศาได้
แต่ก็ชิวๆเนาะไม่หนาว
คืนนี้เราจะพักกันที่อูเอโนะนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ ตามแผนเราก็จะหารถเช่า เพื่อขับรถไปฟูจิ แต่ไม่ผมถาม เพื่อนๆในกลุ่มเที่ยวโตเกียวแล้วว่าถนนเขาเปิดหรือยัง แต่รถไฟอะเปิดละ รถยนต์ก็น่าจะเปิดเหมือนกันแหละ เพราะว่าท้องฟ้าโปร่งละ รอแค่หิมะละลายก็เริ่มละลายเยอะละ สังเกตดูจากที่ชินจูกุมันก็ยังมีคราบ แต่บนถนนไม่มีละ
แต่ว่าพยากรณ์อากาศก็บอกแล้วว่าไม่มีแล้วฝนนะหมดละหิมะหมดฝนหมดเพราะว่า
ใช่ หมดละหมดละ พยากรณ์อากาศ
ที่จริง
วันนี้พรุ่งนี้แล้ววันต่อไปท้องฟ้าโปร่งมาก
มัน เป็นแค่มรสุมพายุปะ
ใช่
แค่ชั่วคราว
เราไม่ได้ดีนะที่เราไม่ได้มาแบบทริปทัวร์หรือว่าอะไรเนี่ย เรามา plan แบบกันเองเนาะ เหนื่อยก็
ข้อดีของการ flexible ที่จริงแล้วตั้งใจที่จะไม่จองฟูจิเอาไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่ามันมีความเราสามารถดูพยากรณ์อากาศได้ค่ะก่อนที่จะมา1อาทิตย์ซึ่งจะแม่นมากชัดเจนมากอย่าเพิ่งไปจ่ายเงินเสร็จปุ๊บถ้าเราเห็นแล้ววันที่6อะค่ะหิมะตกแน่นอนโอเคจบเรายังไม่จ่ายเรายังไม่จองเดี๋ยวเรามาดูลาดเราที่นี่เอาเพราะเรามาเอาที่นี่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องจองอะค่ะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้เต็มขนาดนั้นมันมีหลายเจ้าหลายร้านไม่ใช่แค่โตโยต้าเลนนะคะคือมีหลายที่เนาะรถไฟรถบัสอะไรเยอะแยะไปหมดค่ะ
บอกเลยครับการใครที่ไม่เคยมาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ คิดหนักว่าจะมาทัวร์ดีไหมหรือว่ามากันเองยากไหมนี่ ถ้ามีคนเก่งภาษาอังกฤษหนึ่งคน แล้วคนตามที่ดีอีกหนึ่งคน
ที่จริงแล้วอังกฤษเป็นส่วนหนึ่งที่ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยพูดอังกฤษไม่ค่อยอยู่ละ
ใช่ ใช่ใช่
เราใช้ตัว Google Translate ได้ค่ะชิลมากแต่อังกฤษก็ได้นิดหน่อยก็ดีค่ะเพื่อเป็นการพูดนิดหน่อยของเรานี่แหละได้เขาก็เข้าใจ
แต่ประเทศเขานี่เข้าใจง่ายนะครับ
เฮ้ยหมาถ่ายหมาให้หน่อยดิ
แล้วเนี่ยช่วงเช้าๆก็จะม
ถ่ายฮาชิโกะให้หน่อย ฮาชิโกะ
ี
ฮาชิโกะ
ผู้คนพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่น
ถ่ายฮาชิโกะ ถ่ายฮาชิโกะให้หน่อย
วันนี้ท้องฟ้าดีมากนี่น้องหมา เดี๋ยวตอนนี้เราจะขอตัวไป เข้าไปในสถานีรถไฟเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันรอบรถไฟแต่รถไฟมันมีเรื่อยๆครับแต่เรา
ทุกๆ5 นาทีเลยอ่ะแบบดีมากดีมากคือสะดวกสบายมาก
ใช่ รถไฟเขาตรงเวลามาก ตอนนี้เราเริ่ ม จะเข้าใจหลักการดูรถไฟแล้วว่าเราต้องขึ้นตรงไหนตรงไหนหลังจากที่เรามีประสบการณ์มา ตลอดทั้งวันของเมื่อวาน เดี๋ยวเราเจอกันที่อูเอโนะ บาย ฮัลโหล
Hello
ตอนนี้เราอยู่ที่ อูเอโนะ
No
<laughs>
เราเอาของไปวางไว้ที่โรงแรมเราเนาะเขาให้ฝากสัมภาระได้
ใช่วันนี้ โอ้ยวันนี้โรงแรมเราชื่ออะไรนะครับ
เคนเด เคนเด
เคนโด
โอ้เนาะ
Hospital อูเอโนะ
<laughs> อันนั้นมันโรงพยาบาล hospital
<laughs>
เคนเด ค่าเสียหายก็ไม่แพงเนาะ เท่าไหร่
เออ
1,500 1,600ต่อคืนดีมากเลย
ย่านนี้แบบว่า
ลด
เราทางม้าลาย
ย่านนี้เงียบสงบแต่ว่าของเขาเรียกว่าอะไรอะแหล่งช้อปปิ้งเยอะนะ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้แบบ
แล้วดูแบบสะอาดเรียบร้อย
ประเด็นคือเราเดินมาถูกใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดปลาที่
เดินถูกใช่ปะ เราจะไปตลาดปลาซึกิจิ ใช่ไหมซึกิจิ ซึกิจิซึกิจิ ใช่
น่าจะใช่แล้วแหละ
<laughs> ใช่ search แล้วต้องใช่
เพราะว่า มีคน search มาถามคนถ่ายคงไม่ได้ เราจะเช็คอินที่โรงแรมได้ประมาณบ่าย 3เราก็เลยแต่ดีครับโรงแรม
ใช่ ที่ญี่ปุ่น
เขามีรับฝากของแต่คนรับฝากไม่อยู่หรอก
มีครบทุกอย่างเนาะที่โรงแรมเดี๋ยวต้องไปรีวิวโรงแรมให้คือแบบคือถูกและดี
<laughs> ใช่เดี๋ ยวถ้าถึงเวลาเช็คอินอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปโรงแรม
Hotel อาซึกาสะ
แล้วก็รีวิวห้องพัก
Hotel อาซึกาสะนี่
ใช่ ที่อูเอโนะครับ ก็จะมี Hotel My Stay เหมือนที่เราพักที่อาซากุสะเลยเดี๋ยว
เขาเป็นเหมือน
มัน
เป็นเหมือนของ
แบบสาขา
เหมือน Hop Inn เหมือน B2 อะเนาะที่ราคาถูกแล้วก็ดี
ใช่ ใช่ แต่ดีจริงครับ
ดีจริง
Hotel My Stay เนี่ย ถ้าได้ยินชื่อนี้เนี่ย
ยอมเลย
10 เต็ม10
คือมันโอเคกับราคาเนาะ
ใช่
ไม่แต่ว่าหน้าไฮของเขาก็คือละ3,000อยู่นะ
พนัก ใช่ สูงมากแต่ก็คุ้มอ่ะเพราะว่าห้องเขามีให้ทุกอย่างอ่ะ
2,900กับ 3,000 เนี่ยดูดิอ่ะให้ดูรูปดูเนี่ยรูปโรงแรม
นี่จะดูครับนี่มองไง นี่
อันนี้จะเป็นของสาขาอูเอโนะเนาะ
ใช่ สาขาอูเอโนะ
ห้องดี คือแบบดีเลยอ่ะ คืนนึงก็2,900ถ้าหน้าไฮเนาะ3,000
ใช่
พันกว่า
ตามช่วงเทศกาล
Hop Inn เท่าไหร่นะ4,900อะที่เราดูคืนละ
ใช่ Hop Inn ของไทยอ่ะ มาเปิดที่ญี่ปุ่นอ่ะ โคตร สำหรับคนอื่นอ่ะ อาจจะไม่รู้นะ แต่สำหรับเราถือว่าแพงมาก นี่
ไม่แต่เขาดีห้องแล้วเขาไปโรงแรมใหม่ไง
ใช่
นี่ตลาดปลา
นี่ เราเจอทางเข้าตลาดแล
อ้าวเหมือนเราเดิน
้ว
ไม่ใช่ ไปถ่ายรูปนี้ก่อนไหมล่ะ ต้องถ่ายนะตรงเนี้ยใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย
วันนี้แดดออกสดชื่นมากครับ บวกกับอากาศเย็นๆ
ออกก่อนอะถ่ายรูปกันก่อน เราจะกินปลากันแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่อูเอโนะแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตลาดปลา แล้วเราเจอกันในตลาดนะครับ Go!
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
The star falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you were rolling for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you were rolling for me, but I managed for a story. Baby, don't be
โอเค
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดปลาซึกิจิแล้ว
อ่า เรากำลังหาว่าตอนนี้ปลาอยู่ไหน <laughs> อ่ะไปดูของถูกกันก่อนนะ ย่านของถูกแถวเนี้ย แต่ที่ผ่านมา North Face เท่าไหร่นะ5-6 พันลดราคาแล้ว
มันก็เหมือนตลาดทั่วไปอะครับ ซึ่งจะมีทั้งเสื้อผ้าอาหาร
อุ้ยเสื้อสวย
ช้อปปิ้งต่างๆ เหมือนย่านตลาดไหนบ้านผมแหละ แต่เขาเป็นของแบรนด์ เดี๋ยวเราก็จะเดินในตลาดไปเรื่อยๆ จนจะไปเจอโซนของกินนะครับ
อุ้ยเสื้อสีขาวสวยเนาะ
ว่าวันนี้เราจะ ไปกินที่ร้านไหนบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลย Let's go
มาค่ะกุ๊ก โอเค
ร้านแรกของเรา สตรอเบอรี่เคลือบ
แล้วก็ได้อันนี้มาด้วย
แล้วก็ได้สตรอเบอรี่มาด้วย
Japanese strawberry.
แดงแจ๋
Yes. And two packs สองแพ็คสองแพ็ค2,000 เยน2,000 เยนก็ประมาณ480ซึ่งถูกมาก
มา
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นที่บ้านเราคือแพง
ลองชิมไหม
อืม
หวานไหม เดี๋ยวผมลองชิมบ้าง
บางร้านเขา
ครั้งแรกของ
อร่อย ไปดูของสดกันบ้างดีกว่า
เราไปต่อร้านไหนไปดูกัน
ขออีกหนึ่งลูกได้ไหม
ร้านที่สองคือร้านอะไรครับ
ไม่รู้
เหมือนจะเป็นหอยเนาะ
ปลาหอยอะไรไม่รู้
หอยเขาใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ หิวไหมคะ
มาก
เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะเป็นยังไงกัน
โอเค เรามากิน
เรามาดูของที่เราครับ
ปลาดิบกันนะคะ
นี่เราสั่งแล้ว
อันนี้ oyster หอยนางรมใหญ่นะคะ พันเยน
1,000 เยน
1,000 เยนเนาะอันนี้ก็1,000 เยนเหมือนกัน 1,000 เยนก็ประมาณ240นะขนาดนี้เนาะ
เป็นซาชิมิ
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า
โหหอย 3 ตัว ใหญ่มากดูดิ
ว่ามันยังไงเนาะ
เรามาชิมกัน ว่ามันจะเป็นยังไง
ว่ามันจะสดเข้า สดมากไหมเพราะว่าใช่เขาบอกว่าใส่มะนาวให้แล้วแต่ว่าถ้าอยากได้เปรี้ยวอีกมีอีกนะอยู่ในขวด
อันนี้เขาบีบมะนาวให้แล้วใช่ไหม
มาลองทานรสชาติ
สดมาก
โอ้2 แพ็ค1,500เชี่ย
ญี่ปุ่นนี่แหละภาษาญี่ปุ่นนะ
ใช่ ใช่
นี่บรรยากาศรอบร้านครับ เรากำลังนั่งรออาหาร เดี๋ยวอาหารมาแล้วถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม เมื่อกี้ผมลองสาเกแล้ว โอ้โคตรแรง ไม่ไหวครับ ผมน่าจะกินไม่หมด
สาดทิ้ง
500 เยน สู้กินเบียร์ดีกว่า ระหว่างรออาหารครับ นี่ คนนี้หน้าเริ่มชักแมวแล้ว แรงมาก เดี๋ยวรออาหารก่อนนะ
ขาปูยักษ์ เท่าไหร่ สองชิ้น 8,000
And we have three shower rooms. Two are just here, this one too, and one more on the third floor. Okay.
Okay.
And I think that's all. Okay, so tomorrow what time do you leave?
What time I have to check out?
Checkout time is 10 a.m.
10. I think about around 10.
Around 10, okay.
Yeah.
If you leave before 9.
Uh-huh.
ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:45 ตอนนี้เราก็ถึง ห้องพักแล้วครับที่อูเอโนะชื่อว่า
Kendall
เคนโดอู
Hostel
โฮสเทล
Host
อูเอโนะ เดี๋ยวตามเรามาดู ห้องพักได้เลย แต่ก่อนอื่น ที่พักที่นี่เป็นห้อง อาบน้ำห้องน้ำรวมนะครับ ของแต่ละชั้น สะอาดมาก และที่ปิด อยู่จะเป็นห้อง น้ำทั้ง3ห้องเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูห้องของเราบ้าง วันนี้เราได้ห้อง 501 ชั้น 5 ซึ่งที่นี่ไม่มีลิฟต์นะ ต้องเดินขึ้นมาแล้วก็ ถือว่าได้ออกกำลังกาย พร้อมกันหรือยังไป ห้องเรา 501 ใช้เสียงดังไม่ได้ เราเปิดไปดูกัน เปิดห้องมาก็จะเจอประตูนะครับ แล้วก็โต๊ะ กับเก้าอี้2ตัว แล้วก็ที่นอน ห้องจะค่อนข้างแคบนะครับ ที่ญี่ปุ่นทุกที่เลย ห้องจะค่อนข้างแคบ แต่สะอาดสะอาดมาก วันนี้ นี่แหละครับห้องพักของเรา สะอาดจริงๆดู ขาว
เปิดข้างนอกได้
เปิดข้างนอกได้ครับ นี่
ให้ดูวิวหน่อยข้างนอก สะอาดทุกอย่าง
สะอาดมากจริงๆนี่วิว เราอยู่ชั้น 5นี่ก็เรียบร้อยครับห้องพักเรา2คนของวันนี้ เดี๋ยวเราขอตัวไปพักก่อนซึ่งวันนี้เรา ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าตอนเย็นเราก็ต้องมาคิดแพลนว่า เราจะไปไหนต่อ เพราะว่าพรุ่งนี้ เราจะอยู่ฟูจิกันอีกวันหนึ่ง แล้วก็แผนใหญ่เราก็คือหาเช่ารถ เพื่อจะเดินทางขับรถไปฟูจิ ไปหาพ่อใหญ่ฟูจิ แห่งเมืองคาวาฟูจิโกะ วันนี้ เราก็รีวิวห้องพักให้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บ ถ่ายรูป ตึกที่พัก แปะไว้ใน คลิปของเราด้วยเผื่อใครมาเที่ยวอูเอโนะแล้วอยากพักที่เดียวกับเรานะครับจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับเพราะว่าที่เราเสียไปคืนนี้มัน 6,545 เยน ถ้าเทียบกับเงินไทยก็ประมาณ 1,570 บาทต่อคืนถือว่าใช้ได้เลย ห้องพักดีมาก แล้วก็ บริการดีมากพูดภาษาอังกฤษเป๊ะ เดี๋ยวเรา วันนี้ก็ขอปิด คลิปช่วงบ่ายไว้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Let's go บ๊ายบาย